สวัสดีค่ะพี่เปาพี่เอิร์ธสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยได้
สวัสดีค่ะสวัสดี
คิวทองของทั้งสองคน <laughs> มาร่วมพูดคุยกันวันนี้
ขอบพระคุณมาก ค่ะก็
อยู่ที่ไหนครับพี่วันนี้
ตอนนี้นะคะฝากร้านได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของร้านอุดมสุขคาเฟ่นะคะเป็น
โอ้เต็มที่ค่ะ
หนึ่งในเขาเรียกว่าในส่วนของร้านหลานกลมกิ๊กนั่นเองนะคะที่นี่ก็มีเบเกอรี่มีเค้กมี
อือฮึ มีกาแฟสด
กาแฟสดนะคะมานั่งชิลๆกันได้
ครับใช่ครับ อือฮึ
มีเมนูสั่งประจำไหมคะเวลามา
ของร้านนี้เหรอส่วนใหญ่ผมกินกาแฟดำ
ของร้านนี่
เออ
แต่เปาเขาชอบกินชา
อ่ะ
กินชา
เมนูเลยค่ะ
กินชา
ร้อนๆ นะคะ
กินชา
<laughs> มากมาย
<laughs> เออ
ก็ อย่างพี่เจ้าของร้านเขาก็จะทำเบเกอรี่เองครับผม
มากมาย อบที่นี่เลย
อบที่นี่ด้วยใช่ฮะ
ค่ะในนี้ก็มีกี่ร้านครับพี่ในอาณาจักรหลานกลมกิ๊ก
ในนี้
อาณาจักร
อาณาจักร <laughs> ในพื้นที่ของหลานกงกิ๊กก็จะมีร้านหลานกงกิ๊กที่เป็นอาหารประมาณสไตล์ไทยซีฟู้ดครับผมแล้วก็จะมีอุดมสุขที่เป็นกาแฟสดของรุ่นพี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนข้างหน้าตอนนี้เป็นร้านเป็น
โซนใหม่
เรียกว่าร้านขนมใหม่ที่เราคิดค้นกันมาชื่อ Pink and Co กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ครับผม
ครับผม
ช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างคะพี่สองคนธุรกิจเยอะขนาดนี้
หนักหน่วงนะคือในช่วงเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังฟื้นฟูฟื้นตัวนะคะคือช่วงโควิดเนี่ยหนักหน่วงสาหัสมากๆเพราะว่าเราเองก็ต้องคิดตลอดเวลาว่า คนไม่กล้าออกจากบ้าน
ค่ะ
แล้วโชคดีที่ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ออนไลน์ยุค Delivery มากขึ้นเราก็ต้องคิดช่วยผู้บริโภคด้วยอย่างเงี้ยค่ะในการแบบว่าเราทำโปรโมชั่นในช่วงโควิดแล้วก็มีการแบบว่า add เข้าไปในพวก LINE MAN พวกอะไรส่ง Delivery ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เราจะมีแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดใครที่เข้ามาที่ร้านอย่างบางคนมากันเป็นครอบครัวแต่ก็กลัวโควิดด้วยแล้วก็มีการตรวจวัดไข้
อืม
มีการแบบว่าให้รณรงค์ให้ทุกคนใส่แมสก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนของรายได้อะค่ะพี่มันลดน้อยลงไหมคะเพราะมันเกิดผลกระทบตรงนี้แล้ว
โอ้โหติดลบนะคือแบบว่าหนักหน่วงอะสาหัส
อืม
อืม
ทั้งแบบว่าทั้ง รายได้เองด้วยแล้วก็รายจ่ายด้วยเพราะว่าเราเองก็ยังแบบ ดูแลพนักงานของเราทุกคนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้เขาในช่วงโควิดคือเราไม่อยากให้ทุกคนแบบอย่างต่างชาติก็ไม่อยาก
พนักงานอยู่ครับ ตกงานไม่อยากให้ทุกคนตกงาน
เออ
ให้กลับบ้านอะไร
ใช่
อืม
เงี้ยอยากให้อยู่กับที่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะพี่สองคนที่แบบผ่านช่วงเวลานั้นมาได้จนแบบถึงตอนนี้
ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะคุยกันอยู่แล้วนะครับว่าเออเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ผ่านไปแหละไม่มันคงไม่อยู่ไปจนเราแบบว่า60-70หรอกอะไรเงี้ยแต่มันก็ผ่านไปครับผมก็อันนี้คือก็เราก็ให้กำลังใจกันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็ เราก็เลยคิดถึง เป็นอีกแตกลายออกมาก็คือเป็น เรียกว่าเป็น สตูดิโอเพลงที่เรา ทำขึ้นมาครับเราก็เลยอันนั้นเป็นจุดเริ่มด้วยเราเลยทำเพลง
อืม
เป็นชื่อเพลงสักวันครับผมให้อาตัก
ค่ะ ค่ะ
ร้องครับผมให้กำลังใจเหมือนกันให้
ให้กำลังใจตัวเอง
ค่ะ
กำลังใจทุกๆคนที่ตอนนี้กำลังท้ออยู่ในเรื่อง
อืม
ธุรกิจเศรษฐกิจหรือว่า ช่วงยุคโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลย
โควิด
อืม
ทำเพลงขึ้นมาครับผม
ก็นอกจากร้านตรงนี้ที่ต้องดูแลแล้วก็ตอนนี้มีธุรกิจเพลงขึ้นมาแล้ว
ใช
ใช่
เป็นส่ตูดิโอเพลงใช่ไหม
สตูดิโอเพลง
ใช
พี่
ใช่ครับ
่ค่ะ
ที่บอกไปว่าจุดเริ่มต้นมันก็มาจากการให้กำลังใจ
ช่วงโควิดนี่แหละให้กำลังใจ
อืม
อืมจริงๆแล้วมันพูดคุยกันนานไหมคะกว่าจะออกมาเป็นสตูดิโอเพลงของเราที่เรามาดูแลบริหารเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับผม อืม
ไม่นานเนาะ
ก็ไม่นานนะสักประมาณ2 เดือนครับแป๊บเดียวเองเพราะว่าเราก็มีอุดมการณ์ร่วมกันอยู่แล้วว่า
อืม
เราอยากจะทำเพลงบวกๆให้กับ ทางบ้านเขาได้ฟังแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอย่างนี้ตัวพี่เปาเองก็คือลงมือลงแรงเองเลยไหมคะเพราะเราเป็นนักร้องอยู่แล้วด้วย
ค่ะก็ได้ลงมือเป็นเบื้องหลังเนาะครั้งแรกนะคะคือเราก็ช่วยครอบครัวเนี่ยแหละคือเราทำกันเองแล้วก็ พี่หนุ่มก็เป็นโปรดิวเซอร์เกี่ยวกับเพลงที่มาจากรายการกิ๊กดู
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในครอบครัวพี่ๆรอบข้างอย่างคนแต่งเพลงสักวันก็เป็นพี่ปิงปองศิรศักดิ์
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะแล้วก็นักร้องน้องใหม่ก็เป็นอาตั๊กสิริพรแม่ตั๊ก <laughs> นะคะคือเป็นการเชิญชวนจากพ่อกิ๊กค่ะพ่อกิ๊กก็แบบว่าได้เพลงนี้มาใครจะร้องล่ะ
อืม เออ ค่ะ อืม
ก็ต้องเป็นนักร้องที่ เสียงทรงพลังแล้วก็เป็นนักร้องที่เขาเรียกว่ามี
อืม
power ที่จะให้กำลังใจทุกคนได้
อือฮึ
แล้วก็เลยชวนอาตั๊กมาร้องเพลงนี้ค่ะซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกในช่องของสองสามตัวที่ปล่อยให้แฟนๆได้ติดตามกัน
อืม ค่ะ
อือฮึ
พี่ตั๊กเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับพี่ตั๊กจริงๆเราก็น่าจะผ่านการร่วมงานกันมาบ้างแล้วเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทางพ่อกิ๊กค่ะพ่อกิ๊กจะร่วมงานแบบรายการซะส่วนใหญ่แต่ว่า
อืม ค่ะ
อือฮึ
เราเองก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำเพลงให้อาตั๊กนะคะแล้วก็
อืม
คือเขาเป็นตัวแม่
อืม
บอกเลยว่าไม่ต้องอะไรมากเลยแค่เปล่งเสียงออกมาเท่านั้นแหละคือแบบคนลุกแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็คือในตอนที่เราเข้าห้องอัดพร้อมอาตั๊กเนี่ยค่ะเราก็ไปดูร้องคุมร้องบ้าง คือไม่ต้องทำอะไรมากเลยเอกลักษณ์แม่ตักมาเต็ม <laughs> แล้วก็ได้ฟังเพลงแบบรู้สึกว่าได้พลังบวกเยอะมากจากเพลงนี้ค่ะ
อืม ค่ะพอเป็นศิลปินรุ่นใหญ่แบบเนี้ยเรามีกดดันกันบ้างไหมคะแบบว่าเฮ้ยพี่ตั๊กสิริพรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม รุ่นใหญ่เราก็กดดันนะคะว่าเอ้ย
อืมเพราะเราก็มือใหม่ด้วย
ใช่มือใหม่ด้วยแต่โชคดีที่พ่อกิ๊กก็อยู่ร่วมด้วยในทุกเหตุการณ์ทุก
อือฮึ ครับ
อืม
ขั้นตอนอะไรเงี้ยค่ะก็ในวันที่แบบไปถ่าย
อืม
MV วันที่เข้าห้องอัดวันที่ได้รับเพลงมาแล้วคือพ่อกิ๊กแบบดูเองด้วยค่ะ
ครับ
อืม detail เบื้องหลัง
อืม
ที่พี่เปาเล่า
ค่ะ
ถ้าเจาะ detail จริงๆพี่เปาทำอะไรบ้างคะเพลง
อืม คือเอาตามความถนัดเลยเราทำกันเอง
อืม
อืม
อะไรที่พอถนัดเราก็จะช่วยเหลือตรงนั้นคืออย่างแบบดูเพลงได้เนื้อเพลงมาช่วยกัน
อือฮึ
ระดมความคิดว่าควรจะแก้ไขตรงไหนหรือว่าจะเพิ่มเติมตรงไหน
อืม
เนื้อโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยเปาเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องเพลงซะ
แล้วก็เออ เรื่องเพลง
ครับ
ส่วนใหญ่ครับผม
ซะส่วนใหญ่
ครับ
กับพี่หนุ่มสองคน
อืม
ส่วนด้าน production เอิร์ธกับพ่อกิ๊กก็จะดูว่าแบบMV หรือถ่ายเบื้องหลังจะออกมาเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจะเล่าเรื่องแบบไหนครับผมแล้วก็จะแบ่งกันเป็น
อืม
part ๆครับผม
อืม
อืม
อย่างคุณแม่เขา
ถนัดตรงไหนก็ทำตรงนั้น
ก็จะดูเรื่องการเงินครับ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็น Family Business มากเลยอันเนี้ยครับ
อืม อืม มีแบบงอนกันบ้างไหมคะแบบแฟนทำงานด้วยกันอย่างนี้
อืม ไม่นะไม่นะยังไม่มีเรื่องแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับ
อืมโดยมากเป็นคนยอมแล้วครับพี่เอิร์ธ
อืม เอ้ย
ก็ <laughs> ประมาณนั้นครับผม
<laughs> จะอยู่ในโอวาทนิดนึงเนาะ
ครับครับใช่
ไม่ได้กลัวใช่ไหม
ไม่ได้กลัวแค่เกรงใจ
แต่เกรงใจ <laughs> ว่าไป
<laughs> เออก็ออกมาได้ดีกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างพี่ในส่วนของเพลงตรงนี้
ครับ จริงๆแล้วผมว่าเกินคาด
อืม
ที่เราตั้งเป้าไว้คือมันแบบว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าอยากทำเพลงนี้ให้กับ ผู้ฟังได้ชมแล้วก็ได้ฟังแล้วก็ได้มี ความเรียกว่าอะไรอะไม่ท้อเดี๋ยวสักวันมันต้องผ่านฝนนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยเรา on วันที่13ตุลาซึ่งเป็นวันเกิดเราเนาะ
อืม
ตอนนั้นที่เรา on มียอด Subscribe แค่600คนเอง
อืม
แต่ยอดวิวนี่ไป2ล้านแล้วตอนนี้ไป2ล้านกว่าแล้วซึ่งเราคิดว่าโหมันแบบ
อืม
feedback ดีมากเกินคาดก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแฟนเพลงของอาตักที่ให้การ
อืม
support เราโดยมาตลอด
อืม
ครับ
เห็นบอกว่ามีดราม่าด้วยมีเรื่องราวดีๆแล้วมันมักจะมีเรื่องดราม่าเข้ามาควบคู่กัน
ค่ะ <laughs> เรื่องที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
อืมยังไงครับพี่เปาเรื่องนี้
คือ เหมือนที่อาตักเล่าไปทั้งหมดเลยนะที่ได้เล่าให้กับพี่ๆสื่อได้ฟังนะคะ
ค่ะ
คือก็ในอาตักเป็นคนที่แบบรับงานเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าทั้งสองผลงานเนี่ยคือมันคนละแนวกันแนวเพลงกันใช่ไหมคะก็คงจะแบบว่าไม่ได้มาทับทางกัน
อืม อืม
แล้วด้วยความที่บังเอิญเอิร์ธเกิดวันที่13 ตุลาเราก็อยากปล่อยวันเกิดเอิร์ธ
อือฮึ
ค่ะ
เป็นวันดี แล้วก็ ทางที่ฟีดกับพี่โอมค็อกเทลเนี่ยก็จะปล่อย 14 ใช่ไหมคะ
<chuckles>
อืม
ทีนี้เราเป็นน้องใหม่เราก็คิดว่าโอเคงั้นเราหลบให้เรา
อือฮึ
อืม
ไปท้ายเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาทีนี้บังเอิญอีกแล้ว
อืม <chuckles>
ก็ยังไงก็ไม่รู้ก็เลื่อนไปใกล้ๆเคียงกันเราก็เลยคิดว่างั้นขอกลับมาเป็น
อืม
13 เหมือนเดิมแล้วกัน
อือฮึ
อืม
ซึ่งเราเองก็เป็นน้องเล็กๆแล้วแนวเพลงของเราก็ให้กำลังใจเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายถือว่าเป็นโอกาสที่ดีให้ของขวัญแฟนๆและกันที่ได้
อืม อืม ค่ะ
อือฮึ
ฟังเพลงแม่ตั๊กทั้งสองบทเพลง
อืมเห็นบอกว่าพี่โอมออกมาขอโทษด้วยได้เห็นหรือว่าได้พูดคุยกับพี่โอมบ้างไหมคะ
ยังไม่ได้เจอในส่วนของพี่
ไม่ได้คุยเลยครับใช่
อืม
โอม แต่ว่าได้เจอแบบว่าแม่ตั๊กอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นห่วงนะว่า คนกลางอย่างอาตั๊กเองที่แบบว่าดูเครียดมากๆ
อืม
จากที่ให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นห่วง แล้วก็แบบให้กำลังใจ ทั้งหมดเลย คือพอเพลงเราปล่อยแล้วเราก็มีการแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอีกหนึ่งเพลงของไมตักนะอย่าลืมรอฟังกันก็คือ
อืม อืม
อือฮึ
ช่วยกันมากกว่า
อืมอันนี้จะแบบ produce ให้พี่ตั๊กไปยาวๆเลยไหมคะหรือว่า วางแผนว่าจะมีศิลปินคนต่อไปเป็นใครอะไรยังไงบ้างไหมคะพวกพี่
ที่จริงของอาตักเนี่ยเป็นการเชื้อเชิญมาแบบว่า
อืม
อืม
ให้มาให้กำลังใจแฟนๆหน่อยหนึ่งบทเพลงอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม ค่ะ
นักร้องคนต่อไปคือเราก็ไม่เอาคนแบบไกลตัวเลยมองใกล้ๆ
อืม
อืม
ตัวอย่างพ่อกิ๊กเองก็ทำกิ๊กดูสงครามเพลงซึ่งเราเองที่ทำใน 2-3 ตัวเนี่ยเราคิดว่าเปาเองเนี่ยก็เป็นนักร้องที่อยู่เบื้องหน้าใช่ไหมที่แบบว่าเราก็
ค่ะ
ได้รับโอกาสมามากพอแล้วเราก็อยากจะให้โอกาสสำหรับน้องๆที่มีความสามารถแต่ยังไม่ได้โอกาส
อืม
อือฮึ
เราอยากจะให้โอกาสคนอื่นๆบ้างเงี้ยค่ะซึ่งก็มีการแบบ
อืม
ชวนน้องๆที่แบบยังไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองสนใจไหมมาคุยกันแล้วก็ถ้าเกิดมี
อือฮึ
passion เหมือนกันแล้วก็ ลงมือทำด้วยกันเงี้ยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าอยากมอบโอกาสให้กับน้องๆรุ่นใหม่
น้องๆใช่
ใช่
ได้โชว์ความสามารถ
ครับ ใช่ใช่
ใช่ ค่ะ
อืมแล้วก็คนดังๆมีอีกไหมคะมีทับทามใครอีกไหมคะนอกจากแม่ตัก
ตอนนี้ยังเลยครับยังไม่ได้คุยยังไม่ทาบทามใคร
ตอนนี้ทาบทามอานุย
แ
อ่ะ
<laughs> แต่ว่า
ค่ พูดให้ฟังเฉยๆว่าอนุ้ย
อืม
อยากทำเพลงให้อนุ้ยอะอนุ้ยทำไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรายังไม่ได้คุย detail กันยัง
เออพี่หนุ่ยว่าไงคะ
ไม่เขายังติดสัญญากับไอ้นี่อยู่เลยลีลาเรคคอร์ด
ไม่ได้คุย detail กัน ลีลาเรคคอร์ด ไม่รู้ลีลาเรคคอร์ดเขาจะปล่อยหรือเปล่าครับผม
อ๋อ ติดสัญญาภรรยา
ใช่ <laughs> คือเราก็แบบขำๆกันค่ะ
<laughs>
อย่างแบบว่า
เออ
ได้มีโอกาสไปในรายการกิ๊กดู
ค่ะ
อือฮึ
ทุกๆคนมาออดิชั่นหมดเลยนะคะสนใจเป็นนักร้องใน 2-3 ตัวอาไก่เนี่ยโอ้เอาเพลงจีนมาเลย
อ่าฮะ อืม อ่าคนนั้นเขาเป็นดาวติ๊กตอก
อืม
ดาว
ด้วย
ครับผม
TikTok ก็น่าสนใจดีนะคะแล้วก็ลุงแอดธีรศักดิ์
<laughs> เออ
<laughs> อันนั้นก็น่าสนใจ
อ่า หลายคนเลยอืม
หลายคนเลย <laughs> ก็เป็นการแบบอยากทำอะไรที่เราอยากทำก็ลงมือทำตอนนี้แล้วก็เชิญชวนแบบคนใกล้ตัวมาแบบว่ามาลองสนุกด้วยกันไหมคะ
อือฮึ
อืมคาดหวังกับมันถึงขนาดไหนคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มองไกลขนาดนั้น
ไม่เราไม่
อืม
ได้คาดหวังไกลเลยครับก็อยากจะทำเพลงดีๆให้ทางบ้านได้ฟังกันแล้วก็อย่างศิลปินใหม่ๆก็เราแค่อย่างที่เปาบอกไปเมื่อกี้ครับก็ถ้าน้องๆคนไหนที่แบบว่าเอออยากมีเพลงของตัวเองสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมทำก็มาคุยกันก่อนว่าจุดมุ่งหมายตรงกันไหมมีอุดมการณ์ร่วมกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นครับ
อืมอย่างพี่เปาเองก็ยังอยู่ในแกรมมี่โกลด์อยู่เหมือนเดิมเออเพ่ราะหลายคนเห็นทำเองแล้วยังอยู่อยู่หรือเปล่าเออ
ใช ค่ะ <laughs> งง <laughs> ยังอยู่อีกหลายป
เออีสัญญายังมีใช่ไหมคะ
ยัน กะว่าจะอยู่ยันแบบนู้นแหละมีลูกมีอะไร
อืม
อยู่ยาวเลย
ไปเรื่อย
เออ
คือเปาคิดว่าเปาโชคดีที่แบบอยู่ในบ้านที่ ครบเครื่องอบอุ่นเราอยู่ในบ้านหลังแกรมมี่โกลด์เนี่ยค่ะมายาวนานแล้วเรารู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันแล้วตอนนี้ก็คือแบบยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะให้แฟนๆได้ติดตามกันแต่อันนี้ก็คือแยกออกมาเป็นช่วยเหลือครอบครัวแล้วกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ให้โอกาสคนอื่นๆคือในตรงนี้คือเปาจะมาแบบให้โอกาส น้องๆละกันนะคะซึ่งเปาเองก็ไม่ได้มาร้องเองในค่ายหรืออะไรอย่างงี้แต่จะเป็นในทางแบบเบื้องหลังซะส่วนใหญ่
อืมผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างครับพี่เปา
ก็มีปรึกษาทางพี่ๆนะคะว่าเอ้ยเนี่ยหนูขอมาช่วยครอบครัวทำตรงนี้ได้ไหมซึ่งเราเองไม่ได้มาทำผลงานของเราในค่ายนี้แต่เราจะเป็นแบบเบื้องหลังคอยช่วยเหลือในด้านที่แบบเราถนัดเนี่ยค่ะอย่างเข้าห้องอัดหรือว่าอย่างโปรโมทอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม ค่ะ
คือมันก็มีในส่วนของเพจของเราในการแบบช่วยโปรโมท 2-3 ตัวอย่างเงี้ยซึ่งพี่ๆก็บอกว่าทำได้แหละ
อืม อืม
คือมันแยกส่วนกัน
อืมส่วนเพลงของเรากับแกรมมี่อะค่ะพี่ยังเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงที่อยู่ในดิจิตอลอัลบั้มนะคะซึ่งก็ปล่อยมาตอนนี้เป็นเพลงที่4แล้วสำหรับในช่วง
อือฮึ
กลางปีนี้
อืม
นะคะมีเพลงวรรณคดีสีชมพูโอมเพียงพระเจ้าพระคุณทุนหัวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะเพิ่งปล่อยเพลงหยิบออกมา
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็ จะมีเพลงที่ featuring กับพี่ๆฝั่งสตริงอีกหลายเพลงเหมือนกันนะ
อืม อืมรู้สึกยังไงบ้างคะว่าแบบว่าตั้งแต่เราก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงโอกาสมันพุ่งเข้าหาเราตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้และกระแสมันยังไม่เคยหายไปเลยครับพี่
ค่ะ เปาเป็นคนที่โชคดีถือว่าเราโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆนะคะอย่างการเข้ามาอยู่บ้านแกรมมี่โกลด์เนี่ยมันก็เป็นแบบ
อืม
เป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราอยากจะร้องเพลงมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็เนี่ยเราเคยเห็นพี่ๆศิลปินแกรมมี่โกลด์หลายๆท่านไปร้องเพลงใกล้ๆบ้านเรา
อืม
เราอยากเป็นแบบนี้บ้างจังเลยแล้ววันหนึ่งเราก็ได้เข้ามาทำงานตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
คือเราได้มากกว่าโอกาสที่เราฝันไว้ได้ทำงานที่หลากหลายเกินที่เราคิดไว้ค่ะซึ่งถือว่าเราก็เป็นคนที่โชคดีมากๆแล้วเราก็
ค่ะ อืม
ทุกๆงานที่เราได้รับมาแล้วก็พยายามแบบทำให้ดีที่สุดใส่เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจนเนี่ยค่ะครบ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ที่
อืม
เป็นวันเกิดของแกรมมี่โกลด์
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยบ้านหลังเนี้ย มันมากกว่าการแบบทำงานมันเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ
อืม เรียกว่าทิ้งไม่ได้เลย
จริงไม่ได้รักมาก
เออตอนนี้ก็มีงานร้องเพลงละครอะไรอย่างนี้ยังรับไหมครับพี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ละครช่วงนี้ยังไม่ได้รับนะคะแต่ว่าก็มีแบบงานเพลงงานถ่าย
อืม
MV โฆษณาบาง รายการบ้าง
อือฮึ
ค่ะก็เราก็เตรียมตัวที่จะมีน้องด้วยแหละนะคะอะไรที่รับได้แล้วก็รับในช่วงนี้
ค่ะ อืมเออพูดถึงเรื่องมีน้องแล้วเมื่อกี้พี่ปาบอกจะทำจนถึงมีน้องเลยตอนนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างล่ะคะอัปเดตนิดนึง
ก็ เราก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้แบบเราก็ปล่อยธรรมชาติไปครับผมก็
ค่ะพี่
อืม
เราก็ไปหาหมอบ้างแล้วก็กินวิตามินกินบำรุง
อืม
บำรุง
อะไรเงี้ยครับคุณแม่ก็พาไปหาหมอแม่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำหมดครับผมก็เขาอยากมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ
อืม อืม อืมเราก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนพี่ๆเพื่อนๆในวงการคนอื่นที่แบบว่าจะต้องมีจะต้องมีจะต้องมีอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ คือเราก็อยากมีปีนี้แหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่
อืม
เวลากำลังได้อายุช่วงอายุกำลังดีแล้วก็คือเราเองก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรขนาดนั้นนะคะจะมาช่วงไหนก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เราก็ทำงานรอลูกไปก่อน
อืม ค่ะ <laughs> คุณหมอว่ายังไงบ้างคะพอไปพบแล้วร่างกายทั้ง
ก็
คุณพ่อคุณแม่
คุณหมอเขาก็บอกว่าปกตินะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็ให้วิตามินอะไร folic acid อะไรมากิน
อืม
อืม
อะไรเงี้ยแต่อย่างหมอแมะเขาก็จะตรวจว่าอย่างเปาเขาก็เลือด
เลือดร้อน
อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เป็นคนเลือดร้อนดูแบบหัวร้อนด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออ
อ่า
ค่ะ
อืมก็เตรียมพร้อมคาดว่าภายในปีนี้แสดง
เตรียมพร้อมใช่
ก็ถ้า
ว่าอีก2 เดือนจะสิ้นปีอาจจะมีข่าวดีป่ะคะ
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้
คือไม่บอกไม่ได้เลยค่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่
อืม
คือตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติเราปล่อยปุ๊บอาจจะมาปั๊บอะไรเงี้ยค่ะแต่
อืม
ก็รู้ตอนนี้แล้วว่าแต่ละคนคือไม่เหมือนกันเลยจะมาเร็วมาช้าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ค่ะอย่างเพื่อนเปาแบบแต่งงานไปที่หลังเปาแล้วมีแล้วตอนนี้
อืม อืม อืม
ก็เราก็ขอคำแนะนำจากเขาด้วย
อืมแสดงว่าเราก็ปรึกษาหลายคนเหมือนกัน
ปรึกษาปรึกษาเขาอย่างเพื่อนนะก็มีลูกกันไปหลายคนละ
อืม
อืม
เขาก็ส่งตัวนี้มากินให้ลองตัวนี้สิลองลองลอง
เออเออเออ
ส่ง
ให้เนี่ยเรากินตัวนี้
เออเออ
สมุนไพร
แล้วโอเคนะอะไรเงี้ยเขาก็ส่งมา
อืม อืม
ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับก็ไปเรื่อยๆครับ
เออ เออกดดันไหมคะหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบคนภายนอกเขาจับจ้องเรื่องมีทายาทของเราสองคนอะไรเงี้ยพอสมควรเพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาเนาะเยอะแยะ
ก็ไม่ได้เก็บมากดดันตัวเองนะคะเพราะว่า เราก็กำหนดไม่ได้เนาะว่าเขาจะมาช่วงไหนแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบลุ้นไปกับเราลุ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ
เออ อืม
ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยลุ้นนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าอย่าเพิ่งล้านะคะเราก็พยายามกันต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูคู่เราด้วยนะคะหลายๆท่าน
อืม อืม
ที่อยู่ในเพจเราก็มาถามไทยกันเรื่อยๆก็ไม่รู้สึกกดดันแต่รู้สึกขอบคุณมาก
อืม อืมมีคุยกันไหมพี่ว่าอยากได้แบบลูกผู้หญิงลูกผู้ชายอย่างเงี้ย
ๆอยากมี
ตอนแรกก็คุยตอนแรกก็คุยแต่ตอนหลังก็ได้หมดได้หมดเลยอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เออคุณพ่อนี่แบบอยากได้ลูกผู้หญิงไหมคะ
ครับ โอ้อันนั้นเขาอยากได้จริงๆแล้วเขาอยากได้หลานสาว
พ่ออยากได้
อื
ผู้หญิง
ม
ผู้หญิงใช่แต่ตอนนี้ก็เขาก็คงอะไร
อืม
อะไร
ก็ได้แล้วได้หมดครับขอให้มาเถอะอะไรเงี้ยครับ
เอออยากอุ้มหลานแล้วเนาะ
ใช
มี limit ไหมคะพี่ว่าถ้าเกิดมันเกินปีนี้ไปแล้วเราแบบว่าเออถ้าเท่านี้เรายังจะพยายามอยู่ไหมหรือแบบว่าเออไม่มีก็ได้อยู่กับสองคนก็ได้อย่างเงี้ย
่ อืม ที่จริงเราก็อยากมีลูกค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกินปีนี้ไปมันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าเราก็
อืม
พยายามแบบอาจจะไปเช็ค ร่างกายอีกทีนึงเราอาจจะเครียดจากงานหรือว่า
อืม
ทำงานเยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็
อืม
ขอเป็นแบบปลายปีนี้แล้วกันถ้าเกิดแบบสมมติว่าน้องยังไม่มาขอไปเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
แต่ก็กะว่าจะเป็นไปแบบธรรมชาติก่อนยังไม่อยาก
อืม วิทยาศาสตร์ยังก่อนเนาะ
ยังก่อน
เอ
<laughs> ค่ะ
อ เออถ้าสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆก็ค่อยหาหนทางอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็มีพี่แนะนำนะว่าเอ้ยเจ็บตัวทีเดียวแล้วก็
เออเออเออ
แฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ก็ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องพึ่งการแพทย์
เออ อืม แสดงว่าถ้าแฝดก็ไม่ติดเหมือนกันทั้งพี่ทั้งสองคนเลย
ก็แอบตื่นเต้นนะ
ไม่นะ ได้หมด
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เห็นหลายๆท่านก็
อืม
วิวัฒนาการวิทยาศาสตร์ก็ทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นเรื่องแบบปกติดู
อ่ะ
อืม
เป็นเรื่องง่ายสำหรับคนในยุคนี้ค่ะ
อืมพี่เปากลัวไหมคะกระแสมันจะ drop ลงว่าแบบเราเป็นคนในสปอตไลท์เวลา
อ่า
มีน้องแล้วแบบแน่นอนกระแสมันต้องลดลงอ่ะ
อืม เราคิดว่าช่วงนี้ยุคนี้แบบเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นยิ่งเรามีครอบครัวคือตอนเนี้ยค่ะต้องขอบคุณโซเชียลต้องขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่มันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะอย่างเปาเองในช่วงแรกๆเปาก็เอ๊ะเราจะเป็นยังไงต่อไปเราไม่รู้อนาคตเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะคะพอมีเอิร์ธเข้ามาพอเราได้ใช้ชีวิตคู่ได้ ถ่ายเล่นๆกันโชว์แบบไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยค่ะคือหลายๆท่านก็ได้มาสนุกกับการใช้ชีวิตของเราด้วยได้มาเห็นชีวิตเราว่าเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนเอ็นดูเราทั้งคู่
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
แล้วก็น่าจะร่วมยินดีถ้าเกิดสมมติเรามีลูกเงี้ย
อืมมันง่ายขึ้นไหมครับพี่สำหรับพี่ในการที่แบบว่าเมื่อก่อนนี้มันอาจจะยากนิดนึงเนาะกว่าจะมายืนอยู่เป็นเปาวลีทุกวันนี้ถึงวันนี้แล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างคะที่แบบเอ้ยฉันทำได้แล้ว
อืม ค่ะ
ทั้งเรื่องธุรกิจทั้งเรื่องในวงการบันเทิงเลย
อืม คือหลายๆสิ่งเบาว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ คือมันอาจจะดูง่ายสำหรับใครหลายๆคนที่ว่า เราสำเร็จมาอยู่ตรงหน้าจอแล้วดูแบบ ดูเป็นเปาวลีนะแต่เบื้องหลังกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะหลายๆอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
อืม อืม
อืม
มันต้องฝ่าฟันอะไรมาเยอะแยะเปาก็มีแบบช้ำใจมีนอนร้องไห้บ้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่ได้เอามาไม่ได้เอาส่วนนั้นมาให้ทุกคนเห็น
อืม อืม
เห็นในส่วนบวกมากกว่า
อืม
นะคะซึ่งเปาคิดว่าเปาขอบคุณความตั้งใจที่เราอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆความมุ่งมั่นของเราขอบคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคน
ค่ะ
support หมดเลย
อืม
ขอบคุณแฟนๆที่ แบบว่า support เราคอยให้กำลังใจเราถึงแม้ว่าบางคนไม่เคยเจอเลย10ปีที่เปาเป็นนักร้องมาไม่เคยเจอ
ค่ะ
แต่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์มาเงี้ยเปาก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณบ้านหลังใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์นะคะ
ค่ะ
ที่ สร้างเปาวลีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืมนอกจากสี่เพลงแล้วมีอีกไหมคะ ก่อนจะสิ้นปีนี้
เป่าใช่ไหม มีอีกหนึ่งเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยมาค่ะเนี่ย
อืมเรียกได้ว่าปล่อยรัวเลย
ปล่อยรั่ว
อืม
นะคะคือเราทำเพลงอัลบั้มนี้ทั้ง5เพลงเนี่ยเสร็จก่อนโควิดจะมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่โชคดีที่ว่าทั้ง5เพลงเราก็ทยอยทยอยปล่อยเหลืออีกหนึ่งบทเพลงก็คือไอชิเตรุค่ะ
อืม
ปลายปีนี้ค่ะ
อืมเป็นแนวยังไงคะแนวเดิมของเราที่เคยฟังกันหรือว่าเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลยเพราะว่าอัลบั้มเปาลีวูดเนี่ยค่ะเป็นชื่ออัลบั้มเปาลีวูดนะคะก็จะพาแฟนๆไปเที่ยวทั้ง5ประเทศ5สัญชาติซึ่งก็จะได้
ค่ะ อือฮึ
เห็นการแต่งตัวเห็นแนวเพลงที่เป็นกลิ่นอายของประเทศนั้นๆ
อือฮึ
อืม
ซึ่งเพลงสุดท้ายของอัลบั้มนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่น
อืม
ไอชิเตรุค่ะ
อืมพี่เอิร์ธฟังแล้วเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็น่ารักดีครับน่ารักเพราะว่าเขาเป็นอีกคือเพราะว่าอย่างที่บอกเขาห้าประเทศเขาก็จะห้าสไตล์
อืม ค่ะ
อันแรกก็วรรณคดีสีชมพูก็เป็นไทยไป
อืม
อันนี้คือฉีกเลยเป็นญี่ปุ่นก่อนอันนี้เป็นอียิปต์อย่างเงี้ยครับมันก็เป็นหลายๆสไตล์ของเขาครับผม
เออ สวยไหมคะเขาเป็นสาวแต่ละประเทศแล้วโอ้โห
ก็สวยดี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 
ตอบรีบตอบไม่คิดเลย
สวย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 
รีบตอบว่าสวยด้วย
ไม่ทันได้คิดด้วย
เออไม่คิด
สวยไปก่อน
<laughs> ไม่ต้องคิดดิสวยอยู่แล้ว
ลั่น
เพราะพี่เปาทำอย่างนี้แล้ว
คิดทำไม
ลั่นลั่น ลั่นไปก่อน
เออก็ยังมีให้ติดตามกัน
ใช
อื่ม
ค่ะแล้วก็มีเพลงที่กำลังจะ featuring กับพี่ๆแต่ว่าอุบไว้ก่อนเขายังรอเซอร์ไพรส์
ค่ะ เออ
อืม
ค่ะ
อืมมันแน่นอน
มันแน่นอนเพลง
อืม
ได้ข่าวว่าเขาจะเอาเอิร์ธไปเป็นพระเอก MV ด้วย
อื
เขาว่าว่าอย่างนั้นครับ
เขาว่า
ม อืมลุ้นเอา
<laughs> ลุ้น
ลุ้นเอา
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะส่วนร้านตอนนี้ดูเต็มตัวแล้วเนาะ
ครับ
ทั้งคู่เลยคุณพ่อ
ค่ะใช่
ก็
ก็ให้ยกให้เลยป่ะคะ
ใช่ใช่ครับก็คือเพราะว่าในพื้นที่ของหลานกงกิ๊กก็จะมีร้านอาหารหลานกงกิ๊กใช่ไหมอย่างที่บอกมีร้านกาแฟมีร้านขนมหวานเบเกอรี่ข้างหน้าที่เป็น
ค่ะ
พิงแอนโคก็จะมีบิงซูมีพานกกี้มีน้ำม็อกเทลอะไรอย่างนี้แล้วส่วนข้างหลังก็จะเป็นบริษัททริปเปิลทูด้วยกับสองสามตัวที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
อืม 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 ค่ะ
ทุกคนก็คือจะเวียนอยู่ใน
อาณาจักร
อาณาจักรนี้
หลานกง
จาก
ครับ
กิ๊ก
นี้อ่ะ
อยู่ในพื้นที่นี้ครับผม
ได้
เออ
ครับ
อืมก็ช่วยกันดูแลแล้ว
ช่วยกันครับ
ใช่ค่ะก็คือ
อย่างนี้ทำงานแบบ7 วันเลยไหมพี่เปา
โอ้โห7 วันไม่พอค่ะ
อืม
คือทุกอย่างคือเราทำหลายอย่างรวมกัน
อืม
ทำดูแลร้านอาหารด้วยดูแลเรื่องรายการด้วยดูแลเรื่องทำเพลงอันนี้ด้วยไหนจะงานของเปาที่เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
ซึ่งแต่ละคนคือมีหน้าที่ที่หลากหลายมากๆแต่ว่า
อืม
เราเองโชคดีที่ว่าเราช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ไขไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมในส่วนของร้านอาหารเองถ้ามามีเมนูแนะนำหน่อยไหมคะว่าแบบเผื่อใครมา
อืม
ครับ
แล้วแบบไม่รู้จะสั่งอะไรดีอะไรอย่างนี้
ของร้านอาหารหลานกลมกิ๊กนะครับก็เมนูที่เด่นๆก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับที่เป็นสูตรพิเศษที่ทางเอิร์ธคิด
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับก็จะใส่พวกเครื่องเทศจีนอะไรเงี้ยไม่เหมือนกับที่อื่น
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกแกงส้มไข่ปลานะครับก็ที่เราเป็น
อืม
เราทำน้ำพิเศษเอาไว้นะครับเป็นน้ำแกงส้มที่เข้มข้น
อื
นะครับผมแล้วก็ขอฝากร้านใหม่ด้วยนะครับเป็นร้านขนมชื่อ
ค่ะ
Pink and Co ครับผมก็จะเป็นบิงซูแล้วก็จะเป็น คุกกี้ที่เป็นเขาเรียกว่าแพนนุกกี้เป็นเหมือนของญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำม็อกเทลที่เป็นน้ำใช้ base เป็นพวกชาต่างๆแล้วก็ใส่กลิ่นใส่ไซรัปใส่ เนื้อผลไม้ลงไปนะครับ mix
มิกรวมกัน
อืม
เป็น mix รวมกันครับผม
อืมเรียกได้ว่ามาที่เดียวได้ทานครบเลย
ใช่
ใช่ก็ส่วนใหญ่นะคะหลายๆท่านก็พาครอบครัวมาทานก็จะนี่เลยแบบว่าทานข้าวเสร็จแล้วก็ต้องตบด้วยของ
อืม
อือฮึ
หวานเดินมาคาเฟ่อะไร
อืม
อือฮึ
เงี้ยค่ะคือบริเวณนี้ได้หมด
อืม
ใช่
เลยค่ะก็
อืม
แล้วก็มีของกลับบ้านด้วยไปฝากคุณปู่คุณย่าก็มีครับ
อืม
เออ
ใช่
ที่เราทำพิเศษนะครับก็คือจะเป็นน้ำปลาหวาน
อ่าเมื่อกี้แอบเห็นแล้วน่า
ครับ ใช่อันนั้นคือเป็น
อืม
รักมาก
สูตรพิเศษของคุณทวดที่คุณทวดเขาฝากเอาไว้
ซึ่ง
อืม
ครับผม
เอิร์ธกวนเอง 5 ชั่วโมง
กวนเอง
โอ้โห
นะคะ
ต้องกวน5 ชั่วโมงเพราะสูตรคุณทวดเขาเป็นแบบนั้นครับเป็นสูตรโบราณกวนจนมันแบบว่าเป็นใสเลยแล้วก็เข้มข้นอะไรเงี้ยครับใส่
ใส
อืม
เครื่องเยอะๆครับผม
อืมรสชาติเป็นไงบ้างครับพี่
ค่ะ
รสชาติก็จะเป็นเพราะเราใส่เครื่องเยอะนะครับทุกคำก็จะแบบว่า
ขายของนิดหนึ่ง
ทุกคำที่เคี้ยวไปจะมีเครื่องนะครับแล้วก็รสชาติก็จะเป็นออกหวานเค็มนะครับประมาณนั้นครับผม
อืมพี่อืม
กุ้งเน้นๆ
กุ้งเยอะ
ใช่ค่ะก็
อืมพี่เปามีเมนูโปรดไหมคะ
เมนูโปรดถ้าเกิดเป็นอาหารนะคะเปาชอบอันนี้มากเลยอะชอบแกงส้มไข่ปลาเรียวกิว
ของร้านเรา
อือฮึ
อืม
เพราะว่าเปาคิดว่ามันเป็นอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ได้ทั้งผักได้ทั้งคอลลาเจนจากไข่ปลา
<laughs> เออ
<laughs> คือแบบซดคนเดียวอะคือแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเปาต้องการแบบเอออะไรร้อนๆ
อืม อืม
อืม
ก็นั่งซด แกงส้มคนเดียวซึ่งมันเป็นอะไรที่กลมกล่อมพอดีค่ะไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็เปรี้ยวหวานลงตัว
อือฮึ
อืมเรียกได้ว่าชีวิตตอนนี้ทั้งคู่กลมกล่อม
ครับผม
ลงตัวเหมือนกันเหมือนธุรกิจเหมือนเพลงเหมือนทุกอย่างเลยที่เราทำอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราก็พยายามทำเต็มที่นะครับสำหรับ
ค่ะ
ทุกๆอย่างให้ไปพร้อมๆกัน
อืม
ครับผม
สุดท้ายฝากนะครับพี่ใครจะมาชิมอาหารใครจะมาเนี่ยหลานกลมกิ๊กเนี่ยมายังไงได้บ้างคะ
อืม ได้ฝากร้านหลานกลมกิ๊กก่อนละกันนะคะอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์นะคะหรือว่าง่ายๆเลยเราอธิบายทางไม่ถูกหรอกเข้าไปใน
ค่ะ
Google Map นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
พิมพ์ว่าหลานกลมกิ๊กสุคนธสวัสดิ์นะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทางก็ได้ที่ 0624652200 นะคะฝาก
ครับ
ทุกธุรกิจของครอบครัวเราแล้วก็ฝากร้านของคุณย่าด้วยนะคะก็เป็นร้านอาหารต้นตำรับสูตรคุณย่าสุชาที่บ้านกลมกิ๊กนะคะอยู่ถนนเพลินจิต
ค่ะ ค่ะ
ใกล้โบสถ์มหาไทยนะคะฝากอะไรอีกคะ
อืม ฝากได้หมดเลยค่ะเพลงค่ะยังไงคะสี่เพลงที่ออกไปแล้วและเพลงที่ห้าที่กำลังมา
เอาเพลง โอเค ฝากยาวแล้วกันงงเองใช่
ฝากยาวเลยหนูขายเต็มที่
ฝากเพลงของเปาวลีนะคะของเปาเองก็เป็นอัลบั้มเปาลีวูดนะคะแฟนๆคนไหนที่คิดถึงเสียงเปานะคะก็เข้าไปฟังกันได้ที่
อืม
เปาวลี ไม่ใช่สิเปาวลีพรพิมล Official ใช่เปาวลีพรพิมล Official
<laughs> อ่า เออ
นะคะแล้วก็ฝากช่องของ Grammy Gold Official ด้วยนะคะเข้าไปฟังได้ทุกเพลงเลยแล้วก็ฝาก
อืม
ฝากเพลงสักวันนะครับที่
ใช่
เออ
อาตั๊กสิริพรนะครับ
ทำเยอะทำเยอะทำเยอะ
<laughs> เพลงสักวันที่อาตั๊กสิริพรเขาได้ร้องนะครับในช่องของ
ทำเยอะ อืม
สองสามตัว
2-3 ตัว Official นะครับตอนนี้ก็ยอดวิวไป2ล้านกว่าแล้ว
อืม อืมต้องการ10
นะครับ
ล้านบอกได้เลยค่ะ
โอ้ไปเรื่อย
ต้องการเท่าไหร่ก็ได้ครับไปเรื่อยๆครับผมอยากให้ท่านผู้ชมฟังใช่อยากให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็
ๆเราไม่ได้ปิดกั้น
มีกำลังใจกับเพลงนี้นะครับผม
อีกอย่างธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจหรอกเป็นกิจกรรมของเรา
อ่ะ
นะคะเราคิดว่าเราว่างวันจันทร์
ยังมีเวลาว่างเหรอคะพี่
คือมันเป็นวันว่างของเราคือเราจะครอบครัวเอิร์ธอะปกติเราจะหยุดกันทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะทำงานที่นี่ออฟฟิศอะไรเงี้ยหยุดทุกวันอาทิตย์แต่ว่าพอเรามีครอบครัวแล้วมีร้านอาหารเนี่ยหยุดไม่ตรงกับคนอื่น
ใช่
อื
เปาเองก็ทุกวันจันทร์ก็จะว่างเอิร์ธก็ว่างวันจันทร์เราก็เลยพากันไปเที่ยว
ม
อือฮึ
และที่เที่ยวเราก็ทำงานด้วย
อืม
นะคะเป็นรายการใหม่นะคะในช่อง
อืม
YouTube ของ เอิร์ธเปา Family
อืม
นะคะชื่อรายการว่าจันทำไรนะคะ
อืม
ฝากติดตามด้วยเอิร์ธเปา
โอ้
Family
ทำขนาดนี้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนคะ
เยอะมาก
ยัง
แอบกระซิบ
ไม่ได้ตังค์เลยยังไม่ได้ตังค์ทำไปก่อน
ยังไม่ฟังเลย ช่วยดูด้วยนะครับผม
โอเคค่ะแล้วก็ฝากพี่เอิร์ธพี่เปาด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มานั่งคุยด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ